กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมสำหรับช่อง3 T พี่น้องวันนี้ผมน้องทอมนะครับผม ก็จะพาทุกท่านนะครับ มาชมกับ เสน่ห์จันทร์ดำนะครับ ความดุดันแห่งเสน่ห์จันทร์ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูนะครับ ก็อันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์ดำบ้านนะครับผมเดี๋ยวผมเอาต้นเล็กก่อนเลย เมื่อกี้ขึ้น top view ไปครับอันนี้ก็ลงมาหน่อย เสน่ห์จันทร์ดำบ้านนะครับ สีของเขาเองครับ ใบเขาจะออกสี เขียวเข้มๆนะครับ ทึบๆหน่อยนะครับ ถึงสีน้ำตาล ใบจะถึงสีน้ำตาลเข้มเลยนะครับผม ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเพราะว่า มัน ช่วงแสงด้วยนะครับ มัน <laughs> สะท้อนนะครับผม อันนี้ ทรงใบเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวหาใบเก่าให้ดูก่อนนะครับ ใบเก่าใบเก่า ใบเก่าเนี่ยหลักๆ ผมเห็นหลาย ๆ ท่านเขาจะจำฟอร์มเนี่ยครับ คืออันนี้ก็บานเวอร์ครับ คือตรงหูเนี่ยตัดตรงนะครับ หูตัดตรงปลายแหลมเนี่ยควรจะจำว่าเป็นเสน่ห์จันทร์ดำนะครับผม แต่ถ้าเราเลี้ยงดีๆสมบูรณ์สมบูรณ์เขาก็จะ หูเขาจะยกขึ้นหน่อยนะครับ หูจะยกขึ้นมาหน่อยนะครับ นี่ก็ยังเป็นดำคือมันต้นเดียวกัน นะครับผม บนใบออกสีเขียวนะครับ เขียวเข้มนะครับ แล้วก็จะ โอ้โหตรงนี้มันสะท้อนแสงมากเลยครับ เส้นใบ เส้นร่องเดินกลางใบครับจะเป็นสีที่เข้มกว่าพื้นใบนะครับ ผมจะออกเป็นสีน้ำตาลดำนะครับ ใต้ใบ นี่ สีออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับ ใต้ใบเขาจะออกสีน้ำตาลนะครับ ใบใหม่ จะออกเป็นสีน้ำตาลนะครับ บางทีเนี่ยผมเคยเห็นมันเกือบจะเป็นสีชมพูเลยก็มีนะครับผม สำหรับเสน่ห์จันทร์ดำที่ออกใหม่ๆ แต่สุดท้ายเดี๋ยวเขาจะแปลงเปลี่ยนสีนะครับ แล้วก็สีเข้มขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็มาเป็นสีอย่างนี้นะครับผม แล้วก็มาเป็นสีอย่างนี้นะครับผม ส่วนก้านใบนะฮะ ดูก้านใบเขานะครับ สีออกสี ยังไงอะ น้ำตาลม่วงม่วง ยอดออกแดงแดงถ้ายอดใหม่จะออกสีแดงนะครับผม คล้ายๆพวกข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับเนี่ยอารมณ์นั้นนะครับผม ที่จริงมันก็เปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลด้วยนะครับสำหรับสีของเสน่ห์จันทร์ดำนะครับผม ผมว่าเจอแบบเขาเปลี่ยนสี ไปบ้างก็มีนะฮะนี่ แฟบนี่ ส่วนมาอีกต้นหนึ่งนี่ก็จันดำครับ นี่ก็ ใบเปิดใหม่มานะครับ ใบเปิดใหม่นะครับ สวยนะครับเนี่ยครับ เป็นริ้วๆเลยนะครับผม ดูฟอร์มใบใหญ่ๆนะครับเนี่ยฟอร์มใบนี้กันนะใบนี้ใหญ่ ใหญ่กว่าฝ่ามือผมอะครับ นี่ จันดำบ้านนะครับดูหูครับเลี้ยงสมบูรณ์หูเขาจะยกขึ้น ไม่ได้ตัดตรงนะครับถ้าเป็นใบเก่านะครับ อันนี้ก็ยังดูคล้ายๆดำอยู่ครับบางที ต้องเก่าๆกว่านี้มีไหมเอ่ยเดี๋ยวเราหาดูให้นี่อันเนี้ยครับเนี่ยค่อนข้างตัดตรงเลยนะครับ ตัดตรงเลยนะครับตรงเนี้ยโซนเนี้ยครับเขาจะตัดตรงครับแล้วก็ เป็นใบเป็นสามเหลี่ยมวิ่งมานะครับคล้ายๆเกียงทำงานปูนนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับ เหมือนกันก็คือมันก็จันดำเหมือนกันนะครับลำต้นนะฮะ สี ข้าวก่ำสีไรเบอรี่นะครับผม นี่ ส่วนยอดจะออกสีแดงๆหน่อยนะครับผม ปึ๊บ สีจางๆแล้วค่อยเข้มตอนปลายนะครับแล้วก็ ส่วนความเชื่อของเสน่ห์จันทร์ดำนะครับผมเสน่ห์จันทร์ดำนั้น มีความเชื่อแต่โบราณมาครับว่าช่วยกัน การถูกทำคุณไสยนะครับด้านไสยเวทนะครับ ตัวนี้เขาบอกมีความเชื่อปลูกไว้ช่วยกันพวก การถูกทำของใส่ได้นะครับ แต่ในสมัยปัจจุบันเนี่ยครับผม เราปลูกเพื่อความสวยงามนะครับผม เป็นของสะสมนะครับและเป็นของสวยงามด้วยครับโดยตัวของเขาเองก็มีความสวย โดยระดับหนึ่งนะ เรามาดูนะครับว่าวัสดุปลูกของเสน่ห์จันทร์ดำเนี่ย ใช้อะไรผม จะใช้ดินใบก้ามปูนะครับก็ซื้อดินใบก้ามปูที่เขาผสมเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็ มาผสมตัวมะพร้าวสับเพิ่มนะฮะ เพิ่มความชื้นแล้วก็มีช่องว่างให้กับดินหน่อยนะครับ ตัวเสน่ห์จันทร์ดำเนี่ยผมถือว่าเป็นเสน่ห์จันทร์ที่ค่อนข้างทนนะครับเลี้ยงง่ายตายยากนะครับผม ส่วนการขยายพันธุ์นะครับก็ ใช้วิธีเดียวกันกับเสน่ห์จันทร์ทั่วๆไปครับก็ จะตัดยก ยอดไปปลูกเหลือตอไว้ให้แตกหน่อแล้วค่อยแบ่ง ลูกตอนหลังก็ได้หรือ รอให้เขาแทงหน่อจากกระถางเลยก็ได้หรือ หั่นยกยอดไปปลูกแล้วเอาท่อนเง่าข้างล่างนะครับหั่นเป็นข้อเป็นข้อเป็นข้อไปวางเพราะ ให้เกิดต้นใหม่ก็ได้มันทำได้อยู่ประมาณ3วิธีเนี่ยครับผมใน ปัจจุบันนะครับที่เห็นทำกันอยู่ครับแล้วก็ อีกวิธีหนึ่งคือเข้าห้องแลบครับ เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับแต่นั้นก็คือเราไม่สามารถทำเองได้ก็ต้องจ้างเขาทำนะครับผม แล้วก็เนี่ยครับเสน่ห์จันทร์ถ้ามีอายุเยอะๆมากเขาก็ จะแทงรากออกมาบริเวณนี้นะฮะ จากกาบใบครับผมเขาจะแทงออกมา เป็นสัญญาณว่าเราสามารถยกยอดเขาได้แล้วนะครับเขามีรากอากาศ รากลอยมาแล้วนะครับผมเนี่ย ถ้าเป็นสายซิงโกเนียมก็บอกเป็นรากอากาศนะครับแต่นี้ก็เป็นรากที่เขาหากินนั่นแหละแต่เขาแทงทะลุจากกาบใบมาแล้วนะครับผม ส่วนการเลี้ยงดูเสน่ห์จันทร์ดำบ้านนะครับ ก็ เราแนะนำนะครับให้เลี้ยงเขาอยู่ในที่ร่มลำไรนะครับผมไม่ให้โดนแดดโดยตรงนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวใบเขาจะ ซีดขอบใบไหม้นะครับ ก็จะเริ่มจากใบสีเนี่ยครับเดี๋ยวเขาจะกลายเป็นสีน้ำตาลที่ไม่ใช่เป็นความสมบูรณ์หรือเปลี่ยนสีตามธรรมชาตินะครับ แต่ว่าโดนแดดไหม้ก่อนนะครับ แล้วก็จะเริ่มไหม้นะครับผม เป็นสีน้ำตาลแก่เลยครับถ้าลองเป็นอาการอย่างนั้นนะครับ แดดแรงเกินไปนะครับ ผมเองก็เลี้ยงใต้แสลนสักประมาณ 70% นะครับผม ตัวนี้ก็จะทำให้เขาออกมาสมบูรณ์หรือ ถ้าให้ดีเลยนะครับ เลี้ยงใต้ต้นไม้นะครับ ใต้ต้นไม้ใหญ่เขาจะชอบมากนะครับ เขาชอบอากาศเย็น ความชื้นเหมาะสมไม่แฉะไม่แห้งจนเกินไปนะครับผม แล้วก็ ในฤดูหนาวอาจจะมีการชะงักบ้างถ้าท่านมีโรงเรือนพลาสติกนะครับ หรือเป็นกระโจมหรือเป็นถุงก็ได้ครับ ใหญ่ๆใส่ห่อเข้าไว้ครับ เขาจะไม่ชะงักในช่วงฤดูหนาวนะครับ และจะเติบโตได้ดีในช่วงฤดูฝนนะครับผม แต่ต้องระวังเรื่องรากเน่านิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าท่านใดใช้วัสดุปลูกที่เป็น ดินค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องรากเน่านะครับผม ดังนั้นก็คือถ้าช่วงฤดูฝนถ้ามีการเปลี่ยนกระถาง แนะนำให้เปลี่ยนวัสดุปลูกให้ใส่วัสดุปลูกที่โล่ง ถ้าท่านวางตากฝนนะครับ ยกขึ้นให้ ก้นกระถางนะครับ ก้นกระถางลอยจากพื้นนะครับ คือบางท่านก็ทำชั้นวางนะครับ หรือว่า จะหาหินหาอะไรมาหนุนมาลองก็ได้นะครับ เพื่อป้องกันการรากเน่าให้น้ำระบายออกได้ไวที่สุด เพราะว่าช่วงฤดูฝนมันตกทุกวันนะครับ ช่วงฝนตกทุกวันนี้ก็จะมีปัญหาหน่อยนะครับ ถามว่าตายไหม มันอาจจะไม่ตายครับ แต่มัน จะโตช้า เพราะว่ารากข้างล่างชุดล่างเขาจะเสียครับ จะเหลือเฉพาะรากชุดบนนะครับ เนี่ยบริเวณเนี้ย โซนเนี้ยจะเหลือรากชุดเนี้ยข้างล่างนี่จะเน่าหมดเลยครับผมจากประสบการณ์ที่เจอสำหรับคนที่ใช้ดินเยอะๆเลี้ยงนะครับผม แล้วก็ตรงนี้เองนะฮะก็ ท่านใดนะครับมีข้อเสนอแนะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ จะให้ผมเพิ่มเติมตรงไหนนะครับ หรือว่าจะให้เปรียบเทียบหรือให้ดูอะไรนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปให้นะครับสำหรับท่านที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเสน่ห์จันทร์ดำนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับ กระแส เสน่ห์จันทร์ดำมาแน่นะครับผม เพราะว่า เสน่ห์จันทร์นาคเขาขึ้นยานไปรอบแล้วครับผมแล้วก็ หย่อนตัวลงมาแล้วครับ คิวต่อไปครับเสน่ห์จันทร์นาค เพราะว่าคิวแรกนี่คือมันเป็นเสน่ห์จันทร์ขาว แล้วก็มานาค ต่อไปหนีไม่ออกนะครับสำหรับเสน่ห์จันทร์ดำนะครับผมเพราะว่าจันทร์ดำมีหลายตัวทั้งบ้านทั้งป่าด้วยนะครับ ก็ รอติดตามต่อไปครับว่า เสน่ห์จันทร์ดำ เขาจะขึ้นยานหรือไม่ เชิญติดตามในตอนต่อไป อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับน้องทอมแห่งช่อง 3T พี่น้องด้วยครับ วันนี้ ขอกราบสวัสดีครับ